รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ตายแล้วเนี่ยโอ้ยอยู่ไหนเนี่ย รถก็รกโอ้ไม่น่าเลย เปิดไฟนี้ก็ไม่พออีกโอ้มืดมากเลยเนี่ย อ๋ออยู่นั่นนี่เองแหมไปอยู่ซะใต้เลยใครจะไปเห็นล่ะ โอ้ย สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบเจอกับผมนะครับเอฟธัญนพเหมือนเช่นเคยนะครับในช่วงทีเด็ดอาชีพครับผมกำลังหากุญแจรถอยู่ครับคุณผู้ชมถ้าเกิดไม่ได้พวงกุญแจเนี่ยที่มีไฟฉายเนี่ยคุณผู้ชมผมต้องแย่แน่ๆครับเพราะว่ามันมองไม่เห็นเลยเดี๋ยววันนี้ครับผมจะพาคุณผู้ชมไปต่อยอดกับไอเดียนี้ฮะว่าพวงกุญแจไฟฉายหน้าตาน่ารักแบบนี้นะฮะเขาได้ไอเดียนี้มายังไงเดี๋ยวตามไปเจอเจ้าของกันเลยครับโอ้โหนี่ถ้าไม่ได้ไฟฉายนี่นะคุณผู้ชมผมต้องแย่แน่ๆเลยพี่โอครับสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับพี่
อ๋อสวัสดีครับ
ก่อนอื่นครับพี่ถามก่อนเลยว่าไอเดียของไฟฉายแฟนซีเนี่ยพี่โอได้มาจากไหนยังไงฮะ
อ่าจริงๆอันเนี้ยเนี่ยทำมาได้สักประมาณ สี่ห้า ปีแล้วครับ
ครับอ๋อ
ก็คือตอนแรกก็คือนำเข้ามาเป็นสำเร็จรูป
ครับผมจากที่ไหนพี่
แต่ตอนหลัง จากประเทศจีนแล้วครับ
อ๋อครับผม
หลังจากนั้นก็คือเริ่มพัฒนามาเป็นอ่าวัสดุแต่ละประเภทอะนะครับ
ครับผม อ๋อให้หลากหลายมากขึ้น
ใช่ครับ
ผลตอบรับจากคนที่เขามาเห็นไฟฉายแฟนซีของพี่เป็นไงเขาเห็นครั้งแรกแล้วเขารู้สึกไงบ้างครับ
อ่าดีครับสองสามปีหลังนี้คือคนเริ่มรู้จักแล้วก็เริ่มเริ่มเป็นที่ยอมรับของในในตลาดแล้วครับ
ครับผม อ่า ครับกลุ่มลูกค้าที่ตอนนี้ที่เขาสนใจในไฟฉายแฟนซีของพี่เนี่ยส่วนใหญ่เป็นกลุ่มคนอายุเท่าไหร่ยังไง
คือจริงๆอ่าจะบอกว่าการตลาดเนี่ยมีอยู่สาม สามกลุ่มนะครับก็คือหนึ่งก็คือจะเป็นกลุ่มอ่า
ครับผม ฮะ
อ่าบริษัท
ครับผม
ที่ทำของ Premium อะนะครับสองก็คือจะเป็นกลุ่มเกี่ยวกับพวกอ่างานแต่งงาน
อ๋อ ครับผม อ๋อเป็นของชำร่วยแจกในงานแต่งงาน
ใช่ครับ สามก็คือจะเป็นพวกกลุ่มอ่าท่องเที่ยวแหล่งท่องเที่ยวต่าง
อ๋อโอเค อ๋อแล้วตอนนี้พี่โอต่อยอดสินค้าไงบ้างครับนอกเหนือจากที่เป็นเนี่ยไฟฉายแฟนซีมีการต่อยอดสินค้าอย่างอื่นเพิ่มเติมไหมครับ
ๆจริงๆนี่
ครับผม
ทำอ่าไฟฉายมาได้ประมาณ สองสาม ปีหลังจากนั้นก็
ครับผม
มันมี pattern มีอะไรอยู่แล้วเราก็จะทำเป็นลักษณะคือแม่เหล็ก
อืม ครับผมเอาละครับปิดท้ายนะครับอยากให้พี่โอฝากข้อคิดดีๆหรือว่าไอเดียเด็ดๆให้กับคุณผู้ชมหน่อยครับเผื่อว่าคุณผู้ชมที่ดูอยู่นะครับว่างงานอยู่ตอนนี้จะได้มีรายได้ที่เพิ่มมากขึ้นมีช่องทางในการเกิดอาชีพใหม่ๆครับเชิญครับ
ได้ครับก็ขอให้ที่คนที่มีความคิดอะไรแปลกๆใหม่ๆอะนะครับ คือให้ทดลองทำครับ คืออย่างของพวกนี้คือเริ่มจริงๆเริ่มทำเราลงทุนกันไม่กี่บาท
ครับ
นะครับ แล้วก็ลองทำมาแล้วลองขายเริ่มขายจากตลาดแคบๆดูก่อน
ครับ
ถ้าสมมติ feedback ดีแล้วค่อยขยาย ค่อยเพิ่มลาย เพิ่มตัวรูปแบบสินค้าหรือว่าเพิ่มอะไรเข้าไป
ครับขอบคุณมากเลยครับพี่โอครับ เป็นไงบ้างครับคุณผู้ชมครับ เรียกได้ว่าเป็นไอเดียที่ไม่เหมือนใครนะครับ แล้วก็โดดเด่นนะครับ ใช้งานได้จริงด้วยนะครับสำหรับพวงกุญแจไฟฉาย ซึ่งจริงๆเนี่ยคุณผู้ชมมันเกิดขึ้นมาจากแค่นี้เองนะครับที่พี่โอเขาไปเจอมา แต่ว่าเขาเนี่ยไม่หยุดนิ่งครับ ใส่ไอเดียใส่ความคิดสร้างสรรค์ลงไป จนกระทั่งกลายเป็นพวงกุญแจที่มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครนะครับ น่าใช้ทุกชิ้นเลย เอาเป็นว่าคุณผู้ชมนะครับที่มีไอเดียเด็ดๆนะครับ อย่าหยุดนิ่งครับ มองหาสิ่งใหม่ๆนะครับ แล้วก็ลงมือทำและถ้าเกิดไอเดียของคุณผู้ชมเด็ดจริงเนี่ยรับรองว่าได้เจอกับผมในช่วงทีเด็ดอาชีพแน่นอนครับสำหรับวันนี้นะครับหมดเวลาของผมแล้วคุณผู้ชมกลับไปพบเจอกับพี่เอิร์ธกันต่อเลยครับในช่วงทีเด็ดเมืองไทยครับผมพี่โอฮะเดี๋ยวเรามาช่วยกันกดหน่อยพี่ กดไปเรื่อยๆพี่ผมจะดูว่ามันจะกดได้ปีจริงๆไหม
อันนี้กดได้เลยครับ
อ่าครับผม